เลิกกันมาประมาณจะหนึ่งปีแล้วค่ะ จะหนึ่งปีแล้ว <laughs> ก็เลยอยากแค่มาอัปเดตพี่ๆด้วยค่ะ แล้วก็จะได้เปิดโอกาสให้พี่ต้นด้วยค่ะ เป็นข่าวดีของสาวๆนะคะ ว่าตอนนี้มีคนแบบพี่ต้นโสดนะคะ
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
<laughs> อ่าก็จริงๆแล้วเซนว่าคนเราเวลาแบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องศึกษากันแบบรู้จักกันในหลายๆมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็น่าจะเป็นเรื่องไม่แปลกที่มันเหมือนแบบมันอาจจะเหมาะที่จะเป็นเพื่อนมากกว่า เราก็เลย step กลับมาเป็นเพื่อนตามที่ตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงๆค่ะ ก็เลยอาจจะยังทำให้หลายๆคนแบบงงๆว่าเลิกหรือเปล่า เพราะว่าเรายังมีเพื่อนแก๊งเดียวกันอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องของทัศนคติหรือเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ยังไงคะเอ
อ่าเออจริงๆไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ก็ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทำงานที่เดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็พี่ต้นเป็นคนน่ารักมากๆ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนเออเป็นคนอะไรดีอะเป็นคนน่ารักอะค่ะ แต่ว่าอืมพอพูดถึงเรื่องทัศนคติจริงเขาก็เป็นคนคิดดีอะฉันว่าเราก็เป็นคนดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่คบกันแล้วมันแค่รู้สึกว่ายังไม่พอดีกัน ใช
พ่ยายามปรับ
เป็นการเลิกราด้วยดีไหมคะไม่ไม่
ดีมากๆค่ะ ด้วยเหตุและผลค่ะ ใช่แบบมีเหตุผลเหมือนเราคบกันด้วยวัยเซนด้วยอะค่ะ ด้วยวัยพี่ต้นด้วยเราก็เหมือนตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ ตั้งใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ว่าถ้าพอมันระยะเวลาประมาณนึงอะค่ะ ประมาณสักสองปีนิดๆเงี้ยเซนรู้สึกว่ามันก็เราประเมินกันมาโดยตลอดด้วยค่ะ คือพอแบบรู้สึกว่ามันเอ้ยมันมีตรงนู้นตรงนี้ที่คิดว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย step back กับ
ระยะระยะเวลาที่คบกันก็คือสองปีนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านระยะเวลาเส้นตลอดระยะเวลาที่คบกันอ่ะเราพยายามปรับพยายามจูนกันมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ก็ปรับค่ะ มากน้อยแค่ไหนหรอ อืม ปรับค่ะ แต่ว่าไม่ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ไม่มากจนเกินไป คือมันต้องปรับอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนจริงๆจะพยายามปรับมากกว่านี้ก็ได้ แต่เซนเดาว่าแบบด้วยด้วยวัยด้วยค่ะ มุมมองความรักเราจริงจัง เราโตขึ้นอะไรเงี้ย เราอาจจะมองอะไรที่ไม่ตรงกัน ก็เลย ไม่ต้องปรับมาก ก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องปรับเลยอะไรเงี้ย
โสดมาปีกว่าที่ถามไปข้างหน้านะคะมีคนมาจีบไหมคะโสดปีกว่า
คือด้วยความที่
เซนเซนเหรอคะ
หรือคนไม่รู้ คนก็เลยไม่ได้จีบ
เอ่อเกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ ใช่เซนว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเลิกก็เลย
หลังจากนี้
เออเป็นไปได้ว่าคนไม่รู้
อ่าหลังจากนี้แหละ พร้อมเปิดพร้อมเปิดแผงไหมคะ
<laughs> หลังจากนี้คนอาจจะรู้แล้ว
แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่พี่บัวแบบแชร์ story อะไรเงี้ยด้วยความที่มันนานมากๆแล้วค่ะ คือเราแบบเลิกมาแบบเกือบเกือบหนึ่งปีอะไรเงี้ยค่ะ
นานแล้วอ่า
ก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เพื่อนจะแซวว่าเฮ้ยโสดวัยเซนเขามีแฟนกันหมดแล้วเนาะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยอย่างเจมส์โฟมเพิ่งจะแต่งงานหรืออะไร
แต่งงานก็เพิ่งมาเจอกัน
ใช
เงี้ย
่
ใช่ค่ะ ก็เลยก็เลยแบบมีพูดถึงเรื่องสถานะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยจะได้แต่งงงแต่งงานอะไรอย่างงี้ค่ะ ประมาณนั้น
อ่ะแล้วเซ็นพร้อมเปิดเปิดแผง
ที่ทำงานทำงานที่เดียวกัน
ค่ะ
พร้อมเปิดแผงไหม
เปิดแผงขายไหมคะ จะได้ช่วยกันช่วยเซลล์เลยลูก
เปิดแผง
ฝากด้วยนะคะ
เราเปิดใจไหมเรื่องความรักครั้งใหม่เปิดใจ
อ่าจริงๆหลายๆคนบอกเซนปิดอะแต่เซนว่าเซนไม่ได้ปิดนะ
โอ้
อืม
แต่
แต่ว่าเรา
อาจจะแบบต้องต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้มาบ้างด้วยค่ะ
ว่าที่ผ่าน อ่า
ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ ทักมาอะไรอย่างงี้
แล้วมันก็กลัวใช่ไหม
แต่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ที่ผ่านมามันก็อย่างอย่างพี่ต้นมันก็รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือด้วยความที่ทำ
หรือว่าคนต่อไป
ทำงานด้วยกันกับต้นน่ะเจอกันที่ทำงานตอนนี้โอเคใช่ไหม
โอเคตั้งแต่
สนิทใจ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อ๋อคือแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแบบระยะทำใจหรืออะไรมันไม่ต้องขนาดนั้นที่ผ่านมา
อืม เจอแล้วลำบากเจอแล้วลำบากใจอะไรแบบ
เซนว่าค่อย
เออ
เนี้ย
ๆค่อยๆปรับด้วยค่ะ เพราะว่าเอ่อเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะลองคุยกัน เพราะเราก็ไม่อยากจะเสียความเป็นเพื่อนต่อกันค่ะ ถ้ามันไม่ work เพราะว่าเอาจริงๆเซนว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่คบกันมันจะ work อะมันมันน้อยกว่า
อืม
ใช่ไหมคะ ก็เลยก็เลยคุยกันตั้งแต่แรก แล้วก็คิดคล้ายๆกันค่ะ ว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปจะเป็นคนในแวดวง ไหนๆเราก็ทำงานมันวนๆนะคะผู้ประกาศข่าวดีเจ
ดีเจดีเจดีเจอีกไหมดีเจอีกไหม
เออ
โอ้ยติดที่คลื่นอะเหรอคะ
อ่า
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ที่อื่น
ไม่มี
เหลือแล้ว
ก็ได้
ไม่เหลือแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ไม่เหลือ
เอาอย่างนี้อย่างนี้เออ
จะจะตอนนี้คือถ้ามีคนมาจีบเราก็โอเคใช่ไหมในการเปิดใจรับเลย
เปิด เปิดใจค่ะ เปิดใจเซนสามสิบสี่แล้ว
อ่ะมีมีเช็คหมอดูไหมคะปีนี้
เออ สปงสเปค
อ่ะเขาว่าไงบ้างเขาว่าไง
อ้าว
เออ
บ้างมีมีแบบ
เขาว่าปีนี้จะมานะ
อ่
อ่
แบบไหนคะรูปพรรณสันฐาน
า
แบบไหนเหรอคะ หมอบอกไม่ให้บอกอ่ะ
อ่าหมอหมอไม่ให้บอกหรือเราไม่บอก
อ่ะ
หมอบอกบอกได้แค่แม่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช
เคล็ดละเป็นเคล็ดเหรอถือเคล็ดอยู่อ๋อ
่ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแม่นไหม
อ่า
แล้ว
ปีนี้ไตรมาสไหนคะ
จริง อ่ะ
นี่นี่ไตรมาสแรกนี่ไตรมาสแรก
ต้นปีกลางปีปลายปี
เนี่ยแหละค่ะหลังตรุษจีนไปก็ตอนนี้เลย
ตรุษจีนไป อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะจะล้อเล่นค่ะ ไม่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 มีช่วงเวลาค่ะ
เออสเปคต้องหนึ่งสองสามอะไรไหมคะเออ
จริงๆเซ เออเซนชอบแบบไหนคะ
โอมไหนบอกแป๊บเดียว
เออเนี่ยสุดท้ายละ
เอาสุดท้ายละ
เออเออสุดท้ายละ
เอ่อเอ่อ เกรงใจอะค่ะ เกรงใจพี่อ้ำเขารออยู่ไหม
เออ
โอเค สเปคเหรอคะ ตั้งแต่เด็กๆมาจะบอกว่าไม่มีมาโดยตลอด
อ่า
แต่ว่าพอเริ่มโตอะเซนรู้สึกว่าเออมีแหละ
เออ
คือมันก็แบบอะไรที่เราผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราชอบแบบนี้เราว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมารวมๆเป็นสเปคของเซน
อ่า
ซึ่งน่าจะเวลาไม่พอล้อเล่น
เออ
อยากได้คนแบบคนดีค่ะรักครอบครัวแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
อ่า อ่า
อ่
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
า สั้นๆเออ
รูปพรรณสันฐานเราก็ไม่ติดเนาะ ต่างชงต่างชาติเกาหลงเกาหลี
หล่อสูงขาว
ขาวเออ
สายฝอ
เออ
ไม่มีค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จีบได้จีบได้
จีบได้โสดจีบได
ค่ะ
้
โอเคลูกขอบคุณนะค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง
ขอบคุณนะคะ
เอ็นดูความโสด
แม่
ดาราสาวแม่
ค่ะ